ไปดูความเป็นธรรมชาติของต้นโพต้นไทรซึ่งมีอายุเกือบร้อยปีกันบ้างค่ะด้วยกาลเวลาที่ยาวนานนะคะก็ทำให้รากเนี่ยเกาะติดห่อหุ้มกับไหโบราณนับร้อยลูกด้วยกันค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นรากโพรากไทรชอนชัยบีบรัดห่อหุ้มไหโบราณที่อดีตได้ใช้เป็นไหใส่ของหมักของดองอายุเกือบร้อยปีค่ะไปเที่ยวชมได้นะคะที่วัดอุบลวนารามตำบลศรีสุราษฎร์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งวัดค่ะได้ติดกับริมคลองดำเนินสะดวกมีธรรมชาติที่ร่มรื่นแล้วก็สามารถสัญจรได้ทั้งรถยนต์และก็ทางเรือด้วยนะคะโดยริมคลองมีศาลาประดิษฐานหลวงพ่อแดงและพระพุทธรูปอีกหลายองค์ซึ่งก็มีชาวบ้านมากราบไหว้บูชาโดยบริเวณข้างวัดค่ะจะพบกับความแปลกของต้นโพและต้นรากไทรซึ่งเป็นต้นที่ขนาดใหญ่รากขนาดใหญ่นะคะอายุเนี่ยราวเกือบร้อยปีที่ขึ้นอยู่ด้วยกันบริเวณโคนต้นค่ะมีไหโบราณที่สมัยก่อนใช้หมักของดองในอดีตวางเรียงซ้อนกันเป็นแถวยาวสูงหลายร้อยใบรากของต้นโพต้นไทรซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ยึดติดเกาะอยู่นะคะแล้วก็ได้ชอนชัยไปตามซอกจนได้ห่อหุ้มไปในไหไปที่บริเวณรอบไหโบราณแทบทั้งหมดค่ะแล้วก็ยังพบว่ามีการก่อสร้างพระพุทธฉายฉายประดิษฐานที่มีอายุหลายสิบปีเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านที่นิยมมากราบสักการะขอพรด้วยค่ะ